มีสอบ สองรอบใช่ไหมครับแต่ว่าผมมาหนึ่งรอบก่อนนะครับแต่มันจะเยอะเกินนะ เดี๋ยวรอหลังๆค่อยเป็นครั้งที่สองด้วยก็คือรอบซ่อมด้วยมันก็จะเป็นแปด นะครับแต่ตอนนี้เอาเป็นเอาเป็นสี่ไปก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องอักขระวิธีสมัญญาภิธาน มีข้อสอบอยู่เจ็ดข้อใช่ไหมครับเจ็ดข้อเวลาตรวจสนามหลวงเนี่ยก็จะ หักเหมือนกับ วิชาแปลนะครับคือไม่ได้ให้คะแนนแต่เป็นการหักคะแนน ข้อหนึ่งหักได้ ลบสิบ นะครับลบสิบ เจ็ดข้อก็คือลบเจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าจริงๆลบลบยี่สิบเอ็ดเขาก็ไม่ตรวจแล้ว ลบยี่สิบเอ็ดก็คือสองให้ขึ้นไปถึงสอบผ่าน ในวิชาไวยากรณ์นะครับตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบห้าศัพท์เป็นเป็นสามให้ไวยากรณ์แล้วก็สิบหกถึงยี่สิบเป็น สองให้ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าหนึ่งให้แต่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยหนึ่งให้ก็จริงแต่ว่าถือว่าไม่ผ่านแล้วนะครับสำหรับไวยากรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนที่ท่านจะเสียได้มากสุดคือยี่สิบ นะครับยี่สิบ ผมแนะนำว่าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ท่านจะต้องเต็ม นะครับ และอีกสามข้อที่เหลือเนี่ยก็หักข้อละสมมติมันไม่ได้จริงๆก็ข้อละ ห้า หรือหกมันก็จะประมาณลบสิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้เพราะว่าสามข้อสุดท้ายเนี่ย นะ มันเป็นรูปวิเคราะห์ นะซึ่งปีหลังๆเนี่ยท่านให้เขียนนับไปสัก ห้าปี ท่านให้เขียนรูปวิเคราะห์ทั้งหมด นะครับตั้งแต่ กิยกิจนามกิจซึ่งเป็นข้อห้านะครับแล้วก็ข้อหกสมานข้อเจ็ดตัทธิตเนี่ย ให้เขียนรูปวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพยายามสอนเสริมสามเรื่องนี้นะครับ ถ้ามีเวลาในในเวลาที่เหลือก็จะสอนดูว่าเจอศัพท์แบบนี้ สังเกตแล้วตั้งวิเคราะห์ยังไงนะครับ ส่วนข้อที่หนึ่งนะครับเรามาดูอักขระวิธีสมัญญาภิธานเนี่ยว่าด้วยเรื่องตัวอักษรเนี่ยเป็นเรื่องของความจำล้วนๆนะครับ นะความจำเข้าใจได้ประมาณนึงแต่ว่าถ้าจำไม่ได้มันตอบไม่ได้นะครับข้อสอบก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่งเป็นเรื่องของตัวอักษรนะครับอย่างเช่นตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ อักขระที่เหลือจากสระมีกะเป็นต้นมีลิขิตเป็นที่สุดชื่อว่าอะไรครับ พยัญชนะแปลว่าทำด้วยความให้ปรากฏใช่ไหมมี สามสิบสาม นะครับสามสิบสามพยัญชนะมีสามสิบสามนะครับแต่ว่า อักขระทั้งหมดมีสี่สิบเอ็ดนะแต่จะไปตอบสี่สิบเอ็ดนะครับเพราะเขา ถามตรงนี้คือพยัญชนะนะแบ่งเป็นสองพวกก็คือ วรรคกับอวรรคใช่ไหมครับตัวนี้ก็ง่ายๆไม่ได้เติมพยัญชนะอะไรนะครับโดยพื้นฐานอักขระทั่วไป ต่อไป นะ แต่ผมจะพาดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อะไรบ้างที่เขาถาม ต่อมาอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามค่อนข้างบ่อย นะโคสะกับอโคสะ นะครับ เวลาเจอคำถามอยู่สาม ลักษณะนี้มันจะมีอยู่สองอย่างคือก้อง โคโคสะนะครับเสียงก้องไม่ก้องเนี่ยกับ เสียงหนักกับเบาใช่ไหมเสียงหย่อนกับเสียงเสียงหนักคืออะไรครับ สิถินกับธนิตนะครับ เวลาเจอ สี่ตัวเนี้ยนะครับ ข้อสอบเนี่ยให้ท่าน เขียนถ้าจำถ้าถ้าจำไม่ได้นะครับให้ท่านเขียนเป็น วรรคออกมาใช่ไหม แล้วเวลาได้วรรคมันก็จะเป็นตารางมานะครับ กะ จะ ตะ ตะแล้วก็ ปะใช่ไหมครับห้าวรรคตามนี้ แล้ววรรคที่สองอันนี้เขาเรียกว่า วรรคที่หนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราดูสิถินโคสะกับอโคสะเนี่ย มันจะไม่ได้ดูตามวรรคมันจะดูตามแถวนะครับก็คือแถวที่หนึ่ง แถวที่สองสามสี่ห้าเพราะฉะนั้นต้องเขียนตัวอักษรให้ได้หมดนะครับกะขะก็ข้างงักไข่ไข่ควายข้างงูเนี่ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆตามนี้พอเวลาท่านเขียนได้อย่างนี้แล้วนะครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง ตัวนี้นะครับเป็นอโคสะ นะอโคสะอโคสะเนี่ยมันจะมีสิบเอ็ดตัว นะครับ เวลาผมจำเนี่ยผมก็จะจำได้ว่ามันมีสัตว์ด้วยบาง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 ปีไม่เขียนไว้ให้นะครับ เสือสิบเอ็ดเสือสิบเอ็ดตัวให้ผมเติมสอเสือไปด้วยนะผมจำเป็นเสือสิบเอ็ดตัวมันก็จะเป็นสองวรรคนี้แล้วก็สามวรรคนี้เป็น โคสะ นะครับโคสะส่วนโคสะเนี่ยมันมียี่สิบเอ็ดตัว ยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ยนะครับเอาพยัญชนะวรรคมาอีกกี่ตัว หกก็ขออภัยเอาวรรคหกตัว ซึ่งจะตัดเสือทิ้งไปแล้วหนึ่งแล้วตัดนิคหิต เพราะนิคหิตไม่ไม่นับเป็นโคสะโคสะ ก็จะเป็นยะละละวะหะละใช่ไหมครับก็อีกหกตัวนี้บวกกับ สิบห้าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดอันนี้เวลานับ ในส่วนของโคสะโคสะทีนี้สิถินธนิตมันก็จะไม่นับรวมจะนับแยกนะครับสิถินนับ สิถินนี้ผมให้เป็น สมมติเป็น A ธนิตเป็น B ใช่ไหมครับท่านก็สลับกันเลย A B A B อย่างนี้นะครับ เสียงเบามาก่อนสิถินตัวนี้ สิถิน ตัวนี้นะครับแล้วก็ธนิตสิถินธนิตส่วนตัวที่ห้าไม่นับ นะครับตัวที่ห้าไม่นับ ก็จะจบในเรื่องของโคสะโคสะสีถิ่นเท่านี้ แค่นี้ท่านก็ ท่านก็ปลดกังวลในเรื่องของ เอ่อกล้องไม่กล้องหนักเบาไปได้แล้วถ้าจำผังมันได้นะครับ คือถ้าเราไปจำตัวอักษรนะผมว่ามันจะ หนักหัว นะในความคิดผมเนี่ยอย่างเช่นท่านมาจำสีทีท่านต้องมาจำอะไรกะจะตะปะปะใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะชะชะ ชะใช่ไหมโอ้โห คะชะ ทะทะนี่อะไรอ่ะ ตักฐาน ตักฐานทอทอนมุนโท ใช่ไหมนมุนโททอทหาร แล้วก็ปะผะพะพะพอโอ้โหที่ไม่ไหวนะฮะสีถิ่นเนี่ย ท่านแค่จำให้ได้ว่าเรียงมันเรียงยังไงนะครับแล้วก็เขียนผังไป แค่นี้พอ จำแค่ว่าอะโคสะนะคือเสียงเบา จะมาก่อนเสียงหนักเสมอ นะเสียงเบาก็คืออะโคสะมันขึ้นชื่อว่า ไม่ก้องมันเบากว่า นะมันก็จะมาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง ส่วนสีถินคือถูกฐานของตนหย่อนหย่อนคือเบาก็จะมาหนึ่งก่อนแต่ว่ามันจะสลับกันหนึ่งกับสาม ท่านี้แปลว่าลงหนักก็จะ B ก็ตัวจะเป็นสามกับสี่ แบบนี้นะครับ ก็จบแล้วผมว่าถ้าท่าน มีมีภาพนี้ในหัวแล้วเขียนเองได้ นะ พยายามทำความเข้าใจไปดูผมผมเหมือนเหมือนเคยเห็นคนเขาเขียนไว้อยู่ใช่ไหมครับ น่าจะมีตัวกระดาษอยู่น่าจะมีคนทำผังไว้อยู่นะครับว่าตัวนี้เป็นอะไรยังไง อันนั้นเขาเขียนไงแต่แต่ว่าอยากให้ท่านเขียนด้วยตัวเองได้ถ้าเขียนด้วยตัวเองได้แบบนี้นะครับคือปลดกังวลไป เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกผังหนึ่งนะเอานี้อันนี้ท่านโอเคนะ พอได้นี้จบปุ๊บมามาอีกผังคือข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปคือเรื่องของ <coughs> ฐาน นะ หลักๆเวลาถามถามถามตอบใช่ไหมก็คือหนึ่งเรื่องว่าด้วยเรื่องของอักขระตัวอักษรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอักขระมีกี่ตัวสระมีกี่ตัวอ่านี้เรียกว่าอะไรนี่ปึ๊บปึ๊บข้อที่หนึ่งนะประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองก็คือที่ที่พูดเมื่อกี้คือเรื่องของเอ่อโคสะโคสะสีถีนิตัสจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน กลุ่มที่สามคือกลุ่มของฐาน นะครับฐานคือที่ตั้งที่เกิดมันจะมีฐานกับกรใช่ไหมครับฐานกลุ่มที่สี่คือกรท่านแบ่งกลุ่มแล้วจำให้ได้สี่กลุ่มเนี่ยข้อที่หนึ่ง ปลดกังวลได้แล้ว นะครับมันจะออกวนอยู่ในสี่เรื่องนี้ส่วนที่ลึกกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่ออัฏฐสระออกเสียงกึ่งๆหรือว่าอะไรที่มันลึกกว่านี้จะเป็นอยู่ในชั้นประโยคสาม มันจะมีสี่เรื่องนั้นนะครับ อักขระใช่ไหมครับแล้วเรื่องของเสียงก็คือโคสะเป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของฐาน เรื่องของกรนะนะครับฐานคือที่ตั้งที่เกิดของอักขระคือกรคือตัวที่ไปกระทบฐานทำให้เกิดเสียง นะครับหรือว่าลิ้นนั่นแหละกรนะครับ ทีนี้ มาดูอันพยัญชนะแปดแปดตัวนี้ก็คงผมได้อยู่แล้วนะเราก็สาระอ่านนะครับ ทีนี้การเกิดของ อักขระเวลาเขาเขียนนะเขาเขียนผังเดียวจบเลยเพราะว่ามันไล่ ตามตัวของ อักขระนะครับอย่างที่บอกคือท่านใช้สมมติว่าท่านเขียนทีเดียวท่านมีในหัวทีเดียวท่านเอาตัวเนี้ย มาใช้ต่อได้นะครับกะ ขะตะ ตะปะ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยกินได้นะขนมเนี่ย มันเสียงส่งเสียงมาถึงข้างหน้านะ มันเอง เวลามีเวลาพัก เออเวลาแบ่งพวกนี้นะครับ ท่านจะต้องเรียงวรรค กับเรียง ฐานให้ถูก นะครับหมายถึงว่าเวลาจำฐานต้องจำให้มัน เรียง นะ ฐานที่หนึ่งเรียกว่า เรียกว่าอะไรครับ กันดชะใช่ไหม เวลาขึ้นมันขึ้นมาจากคอมันไม่ได้ลงไปตรงนี้ขามันเริ่มที่คอแล้วขึ้นมา ที่จมูกนะครับจมูกคือคือสูตรเวลาท่านจับท่านก็จับดูก็ได้กันดชะเรียกว่า เรียกว่าเกิดที่คอใช่ไหมกันดชะแล้วขึ้นมาอะไรครับ คอแล้วก็ขึ้นมา เพดานใช่ไหมครับ กันดชะ ตาลุชะ ตาเอ่อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็บอกว่าตาลุโชหรือว่าตาลุชานยังไงแต่ว่าเขียนได้ง่ายสุดอะเขียนไปอย่างนี้เลยครับตาลุชะใช่ไหมพอมาเป็นเพดานก่อนเพดานปุ๊บชนอะไรครับ ชนเหงือกใช่ไหมครับ เหงือกเหงือกก็เป็นมุทชะใช่ไหมครับ แล้วก็ ฟันใช่ไหม ฟันก็คือทันตชะแล้วก็ ริมฝีปาก โอทชะ นะครับ แล้วก็ นาสิกะซึ่งนาสิกะเราจะไม่นับในนี้เพราะว่ามันตัวอักษรผสมเรานับแค่ห้าเนี่ยถูกแล้วนะคือเราจะคอก่อนคอปุ๊บลมมันขึ้นมาปุ๊บชนเพดานปากเราก่อน นะพอเพดานปากปุ๊บถัดจากเพดานปากมาก็จะเจอฟันเลยก่อนเจอฟันมันมีฐานของฟันเป็นเหงือก นะครับมุทาเนี่ยศีรษะก็ว่าตุ่มเหงือกก็ว่าแล้วถัดจากมุทามาก็เป็นทันตะทันตะปุ๊บหมดแล้วนะครับเราไม่นับลิ้นนะเพราะลิ้นเพราะลิ้นเป็นกร ก็จะเจอริมฝีปากคือโอทะนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น นาสิกะนะครับนาสิกะนาสิกทีนี้เอ่อเมื่อกี้ผมผมได้ยินเอ่อคำว่า กันดชะเอ่อกันดโชหรือว่าตาลุโชตาลุชาอย่างนี้นะครับคือถ้าตัวอักษรเดียว นะจะเป็นกันดโช แต่ถ้านับเป็นวรรคอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า กันดชา คือแจกตามบริษัท นะครับมันเป็นเป็นโชว์เป็นชาอย่างเช่นเจ็ดตัวใช่ไหม มันก็เป็นชาแต่ว่าเราไม่รู้ป้องกันความผิดเราเขียนแบบนี้ไปเลย ชะไปเลยคือเขียนเป็นบาลีไทยไปนะครับทีนี้พอท่านได้วรรคปุ๊บวิธีการจำต่อมานะครับคือ ท่านให้จำเลขถ้าจำเลขได้จะจบนะครับแปดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วท่านค่อยมาหาว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยคืออะไร แปดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับไม่ใช่แปดแปดแปดนะแปดแปดแปดนี่ เว็บพนันนะใช่ไหม แปดแปด แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ เราตัดที่แปดสองตัว จำไว้ในกันเพราะแปดสามตัวมันจะเป็นเว็บพนันแล้วแล้วก็ที่เหลือก็นับเจ็ดใช่ไหม ท่านก็ไปหามาอีกสาม หรืออีกสองทีนี้วิธีการหาเนี่ยมันไม่ยากมากนะครับ คือถ้าสมมติท่านได้พวกนี้ท่านได้ท่านได้ท่านได้หลักท่านได้เท่าไหร่ละท่านได้ห้าแล้วใช่ไหม อันที่หนึ่งเนี่ย คือนับตั้งแต่กะห้าตัวเลยกะขะคะ คะงะเนี่ยในตัวเนี้ยมันก็ปะผะ ปาไพ พง เผาไม้ห้าตัวใช่ไหมทีนี้เหลือสระหกตัว สระนะครับเอามาลงตัวที่เยอะ คือแปด ทีนี้ก็เอาลง อ่ะเดี๋ยวผม เลื่อนมันออกหน่อยแล้วกันไม่มีที่นะ สมมติว่าอันนี้ท่านหมายรู้กันก็แล้วกันว่ามันทั้งวรรคนะมันคือห้าตัวนะครับ ตัวนี้คือห้าตัวแล้วนับเป็นห้านะครับแล้วก็ R R เป็นเท่าไหร่ เป็นเจ็ด E E เป็น เจ็ดใช่ไหมเหลืออีกหนึ่งทีนี้ต่อมาก็คือ ลงตัวสุดท้ายครับเป็น U U A O ไม่เอานะครับเพราะ A O มันคือ อ่ามันอะบวกอีอะบวกอุมันผสมกันมันเป็นสังยุตตสระเพราะฉะนั้นเราจะนับแค่นี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ปิดจ็อบไป นะครับ จำแค่ว่าตัวที่เยอะที่สุดแล้วก็อูอูเนี่ยจำเพิ่มเติมแค่ว่าเอามันมาลงตัวสุดท้าย นะครับทีนี้ ไอ้ข้างบนเนี่ย มันอะไรครับ มันเหลืออย่างละหนึ่งถูกไหม อย่างละหนึ่งเนี่ยคำว่าเหลืออย่างหนึ่งเนี่ยภาษาไทยเราใช้คำว่าอะไรอะไรมัน สมมติว่า มันมีแปดคนน่ะแต่มันเหลือเจ็ดอีกหนึ่งคนเราเรียกว่าอะไร
อาบวักอ่ะ
นะ
อาบวัก
เราเรียกว่ามันเอ่อเราต้องต้องเอาอวัคมาเติม นะครับแต่ว่าผมอยากให้ท่านใช้คำแบบ คำเทคนิคเข้าไปเติมท่านจะได้ไม่ต้องแบบท่านท่านจะได้ไม่ต้องจำเยอะ สมมติว่ามันมีแปดแต่มันมาเจ็ดเนี่ยแสดงว่ามันอะไร
มันหายไป
มันหายไปเพราะฉะนั้น มันหายครับ ฮะครบมันหาย ถูกไหมท่านดูหนังสือมันเป็นหางยาวไหม
ไม่ธรรมดา
มันหายไปนะครับ ทีนี้มันเหลืออะไรฮะ เหลือสี่ตัวนี้ สี่ตัวนี้ง่ายครับ ให้ท่านจำว่าเป็น เป็นรอเรือ เป็นเป็นละสี่ละนะครับ ละ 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 อ้าว ละทำไมมันมีสี่ละ ละเติมหางนะฮะจบแล้ว เห็นไหม ส่วนนิกิหิตตัดทิ้งเหมือนเดิม เห็นไหม ถ้าท่านเข้าใจผังได้อย่างนี้ก็จบเลยนะ
หาย
หาย
หายแล้วก็ละละ
หายแล้วก็ละสี่ตัว แต่ละตัวสุดท้ายเติมหางนะ เติมหาง พอเติมหางปุ๊บมันต้องประเภทเดียวกัน เวลาท่านจำให้จำตัวตัวที่เจ็ดอ่ะ เป็นละละแบบนี้ เวลาผมมุดเขียนอ่ะ โอ้โห ผมจำมาเยอะแล้วอ่ะ แล้วมันต้องมาจำละอีกนะ ให้จำไว้ว่าละสองตัวสุดท้ายเป็นละละแบบนี้ พอเป็นสองตัวแบบนี้ ก็จะเหลือละอีกสองตัวที่มันไม่เหมือนเขา มันจะมีละที่ซ้ำกัน ส่วนละมันไม่มีสองตัวอยู่แล้ว ท่านก็หมายรู้ว่าละมันสองตัว แล้วมันก็เติมหางก็เป็นเสือเข้าไปนะครับ ก็ครบ เพราะฉะนั้นท่านก็จะวันนี้ท่านก็จะได้ เรียกว่าอะไร ได้ฐานครบ ใช่ไหม ถ้าเข้าใจนะครับ แค่จดแล้วก็ไปทบทวน แล้วลองเขียนเล่นๆดูนะครับ มาต่อให้วันนี้มันจะในสนามสอบมันอาจจะยังไม่ออก แต่สนามหลวงสมมติเวลามันออกมันไม่ได้ออกมาหมดแล้วครับท่าน มันไม่ได้ออกมาหมดนะครับ มันก็จะออกมาอย่างหนึ่งแบบนี้ เกิดที่ฟัน เกิดที่ริมฝีปาก อย่างนี้นะครับ ถ้าจำได้ก็เขียนไปเลย แต่ถ้าจำไม่ได้ก็วาดผังมันออกมา แต่อย่างที่บอกคือไอ้ตัวฐานเนี่ย จะต้องเป๊ะนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าท่านจำสลับ ท่านจำสลับ แล้วผมจำได้ว่ามีหกอ่ะนะ เกิดที่เอาเกิดที่ริมฝีปากมาก่อน แล้วเอาริมฝีปากขึ้นมาข้างบนมันก็จะผิดทันทีนะ เพราะฉะนั้นการจำตามลำดับมีผลนะ มีผล ต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของอักขระไหม มันก็วนเข้ามาเรื่องเดิมนะ อันนี้ก็คงไม่ไม่อะไรง่ายแล้ว ส่วนเรื่องของกรเดี๋ยวค่อยเจอค่อยว่ากันกรมันออกน้อยนะ ซึ่งกรมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ ใช่ไหม กรมันก็มีอยู่อะไรอยู่สี่ สี่อันเองนะ ไปดูได้นะครับ ซึ่งกรกับฐานมันก็มันก็ลิงก์กันอยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ผมว่าเอาแค่สองอันนี้ก็เยอะละนะ โอเค จบทันไหมครับ ไปต่อนะ หรือว่ายังจะจดอยู่ วอแหวน เกิดสองฐาน เขาไม่ค่อยถามไม่ถามไหม มาท่านออก แหวน กับแวนผมเคยเคยเรียนภาษาอังกฤษท่านได้เรียนภาษาอังกฤษไหมตัว V มันตัวเหมือนกันตัว V ออกเสียงไงต้องต้องกัดไงใช่ไหม กับแวนเงี้ยภาษาอังกฤษเหมือนกันผมว่ามันลากลากภาษาเดียวกันนะ ลากภาษา บาลีเนี่ยมามาที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นวะเหมือนกันมันกัดมันใช้อะไร มันใช้ฟันกับริมฝีปาก ฟันก็เป็นทันตะใช่ไหม ริมฝีปากก็เป็นโอตชะแต่เวลาเข้าเขาเข้าสนธิกลายเป็นทันโต ตชะหรือโตตโช วะ ตัวเดียวนะครับ ตอบวะนะ โอเค เดี๋ยวมันมีเกิดที่อกอะไรไม่ไม่ออกหรอกกดที่อกนะ ออกไปหกสามนะครับ โอเคข้อที่หนึ่งผ่านพ้นไปด้วยดีนะ ข้อที่สองเนี่ย ถ้าจำแบบได้มันง่าย นะข้อที่สองส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นสองข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นคะแนนกินเปล่าท่านไปดูเองก็แล้วกันเออไม่ใช่ข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่าส่วนที่หนึ่งเป็นคะแนนกินเปล่า นะคะแนนกินเปล่าอ่ะมันจะมีหลักๆเนี่ยผมให้คำถามท่านไปเลยแบ่งอยู่เป็นหนึ่งคือสนธิคืออะไรใช่ไหมแบ่งเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมแล้วก็ สนธิกิริยาอุปกรณ์ คืออะไรแบ่งเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ สระสนธิพยัญชนะสนธิลิขิตสนธิได้สนธิกิริยาอุปกรณ์เท่าไหร่อันนี้ท่านไปดูอันนี้ต้องได้นะครับเพราะมันออกบ่อยมันออกเกิดทุกปีอ่ะนะสลับไปสลับมาเนี่ยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อการแบ่งประเภท ใน สนธิพวกนั้นเช่น สระสนธิมีโลปะใช่ไหมโลโปก็ได้โลปะก็ได้โลปะสระสนธิเขาก็จะถามว่าโลปะ